สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะ เมื่อนี้นะคะ เดินทางมาตามหวยปู่บ้านโคกนะคะท่านผู้ชมมาตามแนวทางให้ เอฟ ซี นะคะเนาะทุกทุกท่านที่เขามารับชมนะคะเนาะกะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ นะคะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมในเด้อค่ะ นะคะ เมื่อนี้มาตามแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบสี่ นะคะเนาะเฮาก็สิไปฟังน้ำกันเลยงวดนี้ได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้สิออกตัวใดนะคะเนาะ นะไปน้ำกันเลยนะคะเนาะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกนะคะเนาะ ค่ะไปน้ำกันเลยเนาะเขาบ่เขาก็เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนครับ
เน้นสามหนึ่งหนึ่งสาม เลขล่างมันบ่ออกจักเที่ยงเน้นไปซื่อดอก
หนึ่ง หนึ่งลาง
ว่าขั้นว่าสิบสามเนี่ยมันอยากออกยากอยู่เด้ครับ
ออกยากอยู่มันออกยากอยู่
ขั้นสามหนึ่งเนี่ย
แต่ว่าอุดหนุนรัฐบาลนี่ซื่อ
ครับ ขั้นสามหนึ่งเนี่ยออกอยู่เด้ครับ
มันบ่เนี่ยดอกเพราะว่าผู้จัดการใหม่
สามหนึ่ง
ผู้จัดการนั่นที่เพิ่นมาใหม่เนี่ยคนที่ยี่สิบเอ็ด
<laughs> คนที่ยี่สิบเอ็ด
อายุหกสิบเอ็ดออกทั้งบนทั้งล่างมั้งหั่น
อ๋ออายุอายุขั้นหกสิบเอ็ดครับ
อายุหกสิบเอ็ดคนที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
อ๋อ
เขาไปเบิ่งข่าวเนาะ
บาดนี้เหลือเหลือพอสัววันนี้ยังหาศูนย์สี่ติก็จะว่าอยู่นี่
อ๋อโอ้ผมบ่รู้จักผมบ่ได้เบิ่งข่าวเลยครับ
ซุ้มซุ้มขายลอตเตอรี่เขาว่า ซุ้มขายลอตเตอรี่เขามาบอกว่า
ไปเบิ่งข่าวก็
โอ้
ให้ฟัง
สิรู้
ซุมคนขายลอตเตอรี่เว้า
เออข่อยบ่มันข่อยไปรู้ไปแต่ไสดิ
ก็ออก อายุประธานกองสลากเลยกัน
ผู้จัด
อายุ
โอ้
นายหลวง
โอ้แม่น
แต่ว่าข่อยน่ะยังว่าวังหันนี่ ลอตเตอรี่เขามากกว่ากันเน้นแต่สองหนึ่งสองหนึ่ง
โอ้ลอตเตอรี่ลงมาฮอดพี่
อ่าเหลียว
ก็รู้จักว่าอาจารย์ว่าอยู่
บ่รู้จักเด็กอายุหันข่อยเคยได้น้ำเขา
<laughs> โอ้ครับ
เคยได้
นำนำเลยติครับ
บ่าบ่เกินงวดงวดเบิ่งหันก็ได้อยู่หกเก้าสี่ใบ
โอ้เดี๋ยวอาจารย์ได้หกเก้าน่ะสี่ใบบ่ล่ะ
เออ ได้อยู่
โอ้ย
ที่บ่บอกใช่ปะ
อืม
มันเปิดบ่ว่าจังซั่น
อันคือให้ผมตาอันแปดหนึ่งซั่น
เอ้า เอกบ่เที่ยงเด้แต่ว่ามือออกอีหลีไปให้เขาเจ้าหาหนึ่งเด้อยู่ครัวนี่
เนี่ยไปอยู่ขั้วหาหนึ่งมันให้ผมมันแปดหนึ่ง
คันมันถือเออคันคันมันออกว่าหาหนึ่งก็สิเฮ็ดนั่นแล้วก็สิเขาเจ้าก็สิให้แสนหนึ่งว่าหั่น
อืม
เอาบักน้ำโศกปูไปใส่ค่ะ
มันออกหกหนึ่ง นะ
บักน้ำโศกไปใส่
พูดดิ
อืม
ไกลบ่
มันคาบสามเก้าวะงวดนี่
ขาบสามเก้า
โอ้ องค์วันนี้มันจิก
เขาว่างข่อยดึงออกก็ว่างไว้ดิมันคาบเลียนนะพี่เลยดิมันบ่เคยจักเที่ยนี่เที่ยเรียก
โอ้มันจิกสามเก้าขาบแลนเลย
อืม
แม่น
อืม
คือสิไข่อยู่งวดนี่
ไก่
โอ้ใหญ่แล้วตัวนี้
ไก่
เขาขายลอตเตอรี่จนเงืดโอ้โหว่าซั่นมักแต่สามเก้าเลยนะบาดนี้ว่าซั่น
อืม
อืม
แต่ว่าไก่ตัวนี้มันเป็นมันมีโศกอยู่ดิเพราะว่าจะได้มาถึงลอตเตอรี่บ่บะบาบ่เกิดงวดแต่ว่างวดนี้คิดว่าถืออีกลอตเตอรี่
อืม อืม
ถืออีกก็แท้ แต่ว่าเด่นลังหนึ่งแหละนี่
โอ้ข้างล่าง
มักนี่
ข้างล่างให้หนึ่งบัดนี้หาตัวใส่เอาบ่ครับ
เออ มักหนึ่งแบบนั้น
โอ้บัดนี้หา บัดนี้หาตัวใส่เอาเอาเอาอันเอาตัวใดอันเอาตัวใดมาใส่ครับอาจารย์
แต่ว่าคันเลขกันบ่อันบ่ดังเลขบนนี่มันก็ สี่เก้าเก้าสี่นี่ล่ะบักเลขบักตัวนี้
อ๋อเลขเก้าสี่หมอนี่ติ
อืม มันให้เป็นปีแล้วเนาะบ่ทันได้ออกไงมันจะเขียนที่ออกบัดนี้แล้ว
ครับ <laughs>
มันสิแม่นนี่ติ
มาจังได๋เก้าสี่เก้าสี่
อืม
ตัวอื่นก็บ่ให้บ่ได้เลย ให้แต่เก้าสี่
ว่ามันนกเว้ยถ้าชี้เจ้าชี้เจ้าเลยน่ะ
แต่ว่าแปดก็บ่ทิ้งดอกแปดนี่มันบ่ออกจักเที่ยคือกัน
บ่ขอมีนะเจ้า
แปดกับแปดห้าเด้อ
แปดห้ากับสี่เก้าติครับ
อืม แค่นั้นแปดห้าสี่เก้า
อืม บัดนี้หนึ่งเนี่ยครับหนึ่งเนี่ย ที่ว่าอาจารย์ว่าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนี่ข่อยว่าต่ำข่อยข่อยว่าหนึ่งนี่ บ่สูงดอกคันหนึ่ง
งวดกัน งวดกัน
ว้าย
งวดอิน
ปีกายนี่ ปีกายมันฝันนั่นโอ้ปีกายมันออกกัน หนึ่งหนึ่งได้ไง แปดหนึ่งหนึ่งได้
แปดหนึ่งหนึ่งครับ
เรียกพศทบวิทย์ หนึ่งหนึ่ง
อืม
เรียกมันหลายอย่างเนาะเฮาจื้อเอาจื้อว่ามันเคยเป็นยังไง เคยออกยังไงนี่มันให้จิกสามเก้าแหลนไว้จนงึดนี่
ใส่แล้วน้ำโศกใหญ่แล้ว
เด้อ ใหญ่ขึ้นแล้วนี่
เอาบาดนี้เลขฝันอาจารย์เนี่ยเลขฝันตัวใดครับ
เรียก เรียกมักมันมันฝันมันก็บ่เข้าดอก เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ ฝันงวดกวนนี่ก็บ่ว่ามันบ่เข้า เป็นเลขมักก็คือ ยังว่าเลขมันสิมาบ่ซั่นเด้สามหนึ่งหนึ่งสามที่เจ้าบ้าน
อันอันสามหนึ่งนี่เลขมากบ่แม่นเลขฝันแมันบ่ครับ
ว่าเลขฝันงวดกวนล่ะนำมันซื่อ มันสิมาบ่ซั่นดอก แต่ว่ามันมักมันสิออกจังไดก็ยังว่ามันออกจับเนี่ยบ่ได้ แต่โอ้เลี้ยงเลขมักก็มีแค่นี้แหละ มักสี่เก้านี่แหละ
มีสามหนึ่งกับสี่เก้า
อ่า มันแปดมากกับแปดหาเพิ่นเด้อเรียก
แปดครับ
อืมมันมันมาวะเพราะว่าอันนี้มันมันก็บ่หลายหางดอก เรียกบ่หลายหาง เรียกก็เรียนง่ายบนกับบนล่างกับล่างรถ ไปหาเรียกซื้อลอตเตอรี่เอาทำเขา ลอตเตอรี่มันขายบ่ค่อยดีดอกช่วงนี้ปรากฏว่า
เท่ากันเนี่ย
มันโควิด เรียกตวนเขาเจ้าซื้อได้เขาเจ้าเรียนมานี่ก็ซื้อให้ผู้ละ พอได้ฟังซื้อ
ถือเซ้ยติปู
เออว่าถือน้ำเพลินอยู่เรื่อยนะบ่บาบ่เกินงวดวันที่ห้านี่ก็สุยตัวเดียวว่างั้น ของเขาเป็นเลขสี่ของเจ้าของเป็นเลขสามงวดกวน
โอ้ยเนาะ โอ้ค่ะ
งวดกวนใหญ่ลงมันแล้ววันที่สองผิดตัวเดียวคือกันของเขาเป็นเลขหกของเจ้าของเป็นเลขห้า
โอ้ยเนาะ เสียดายนะปูเนาะ
เออมันเลี้ยงกันถือเบิดได้ล่ะแล้ววันที่หนึ่งก็เลี้ยงมาแล้วได้ล่ะก็ผิดแต้มเดียว
อืม
เอ๊ะมันสิถืออยู่ตัวนี่มันสิวนถืออยู่ตัวนี่ว่ามันมันถือแต่เลขกัน หน้าเลขหลังเลขสองตัวอยู่เนี่ยนะ
บ่แม่นมันสิวนถือรางวัลที่หนึ่งบ่เจ้าค่ะ
วนถือเยอะเพราะว่าบ่ทันได้สร้างได้อยู่นี่
อืม
อืม
คันได้ก็สิสร้างให้เพิ่นจังนี้
อืม แต่มากมันจะสั่งเนาะค่ะเนาะ
เอ อสิสร้างแล้วพระอะไร
อันเลขไก่น้ำโศกของเด็กตรงวัน
อืม
อันนี้ข่อยก็มักอยู่
ตัวใด
สามเก้า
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 ไก่ อืม
ไก่น้ำโศกจิกเลย
อืม
แต่ว่าเรียกว่านี่ย่านหาบเด้อ นี่
ตัวใดครับ
แปดห้าห้าแปดเนี่ยสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยมันสิหาบกันสามตัว
อืม
กันมันมาสามตัวมันสิหาบ บ่หาบก็เบิ้ลตัวปีกายมันเบิ้ลเด้หนึ่งหนึ่งแปดแปด งวดนี่ แต่ว่ามันสิออกคือเก่าอยู่สุปีบ่ <laughs> อันนี้มันปีใหม่ไปแล้ว คันมันเบิ้ลก็เป็น แปดแปดคันมันหามก็แปดห้าแปด สี่เก้าเก้าสี่ไงคันมันเบิ้ลเลขสามตัว เลขล่างเน้นแค่นั้นแหละ
อันนี้ให้ล่างให้ให้บนครับมันมาได้ทั้งล่างทั้งบนบ่ครับ
บ่บ่ค่อยเน้นล่างเท่าตัวคน
ตัวใดครับ
ตัวหนึ่งสามสามหนึ่งสามเก้าคน
โอ้ตัวนี้ล่างดีครับ
อืมตัวสี่เก้ามันบนรถงวดนี่
ตัวนี้เน้นให้ล่างเลย
อืม คืออยู่เด้องวดนี่ บอกเพิ่นในผู้ขึ้นเบิ่งอาจารย์มันใจอยู่ว่าซั่น
มั่นใจคักมันบ่ปู
โอ้มั่นใจครับ
มันมีอยู่ในนี่แล้วว่าซั่น
เจ้าค่ะ
ตรงมีตรงมามันบ่ครับ
เออ บอกเพิ่นเนี่ย ข้างเพราะว่ามันวังหันถือว่าบ่เข้าเลยตกไก่เลยเพราะแปดมันบ่มาแต่ว่ายังมักมันอยู่งวดนี่
เจ้าค่ะ
เออเพราะว่าคิดว่าเรียกเขาไล่เอาน้ำมันซื่อๆดอก ก็แม่นมามันก็สิมาหาแปดแปดห้าน่ะ
ค่ะ
เขียนผิดจน
น้ำสุกขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยวะมาพี่
มากเลยว่ามีลอตเตอรี่จริง
อืม มาก็บ่ได้หรอกมันบ่ได้จิกหยัง เขามา
ปู่บ้านโคกให้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม งวด สิบหก สิงหาคม หกสี่ เนาะค่ะเนาะให้สามหนึ่งสี่เก้าห้าแปดนะคะ จะเน้นที่สามหนึ่งกับสามเก้าเป็นล่างนะคะเนาะ สี่เก้าห้าแปดนี่จะอาจจะเป็นบนนะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะสำหรับตัวเลขทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เนาะ อันนี้แนวทางจากปู่บ้านโคกเนาะเฮาก็ตามนะคะ เขาบ่เขาเฮาก็ตามเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมบางงวดก็เขานะคะเนาะแล้วแต่บุญวาสนานะคะเนาะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ